สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ทำเกินกว่าเหตุหรือไม่ เพื่อไทยจวกเจ้าหน้าที่ จับผู้ใจบุญแจกอาหารแทนที่จะช่วยดูแลอำนวยความสะดวก รองโฆษกเพื่อไทย ห่วงเจ้าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุ จับผู้ใจบุญแจกอาหารที่นครปฐมภูเก็ต วอน อย่าใช้อำนาจเกินกว่ากฎหมาย ขอให้เห็นใจ ความหิวโหย ความเดือดร้อนของประชาชน ช่วงโควิด-19นายชุมสาย ศรียาภัย รองโฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวว่า จากกรณีเมื่อวันที่ 20 เมษายน มีเหตุการณ์สาวใจบุญทำอาหาร 300 กล่อง ไปแจกประชาชน บริเวณพระปฐมเจดีย์และเจ้าหน้าที่ได้ยึดอาหารไป อ้างว่าทำผิดพรกฉุกเฉิน ทำให้ประชาชนมารออาหารเก้อ ไม่ได้รับประทานอาหาร และที่จังหวัดภูเก็ต เจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ใจบุญ ที่เอาอาหารมาแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาโควิด -19 ที่วงเวียนหอนาฬิกา ตำบลหาดใหญ่ อำเภอเมืองภูเก็ต อ้างว่าเกิดภาพไม่เหมาะสมนั้น ตนอยากถามว่าทั้งสองกรณี เจ้าหน้าที่ได้ทำเกินกว่าเหตุ เกินกว่าอำนาจหรือไม่ และในยามวิกฤตที่ประชาชนเดือดร้อน เจ้าหน้าที่ควรกระทำเช่นนี้หรือไม่ ซึ่งหากเป็นการกระทำที่เกินกว่าหน้าที่ อาจต้องมีความรับผิดชอบทางกฎหมายตามมาในภายหลัง นายชุมสายกล่าวว่าผู้ใจบุญที่ทำอาหารมาแจกประชาชน เขามีเจตนาบริสุทธิ์ช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติและประชาชนผู้มารับแจกอาหาร เขาก็มาเพราะความเดือดร้อนและด้วยเจตนาสุจริตเพื่อต้องการอาหารอย่างชีพในยามวิกฤตในลักษณะแบ่งทุกข์แบ่งสุขกันเป็นเรื่องดีๆไม่ได้มีเจตนามาชุมนุมมั่วสุมหรือทำการให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยในบ้านเมืองแต่อย่างใดทุกคนสวมหน้ากากอนามัยประกอบกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคลดลงแล้วดังนั้นการที่เจ้าหน้าที่เทศบาลยึดกล่องอาหารที่จังหวัดนครปฐมไปและตำรวจแจ้งความดำเนินคดีผู้ใจบุญที่แจกอาหารในจังหวัดภูเก็ตเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ควรทำเพียงการดูแลและช่วยอำนวยความสะดวกเท่านั้นนายชุมสายกล่าวต่อว่าเจ้าหน้าที่ต้องพิจารณาด้วยว่าความรุนแรงอันไหนมียิ่งหย่อนกว่ากันเพียงใดระหว่างความเสี่ยงติดเชื้อกับความหิวโหยเจ้าหน้าที่พึงปฏิบัติหน้าที่ในทางบำบัดทุกข์บำรุงสุขไม่ใช่บังคับใช้กฎหมายเด็ดขาดเอาเป็นเอาตายกับประชาชนผู้เดือดร้อนในทุกกรณีแต่ต้องคำนึงถึงมนุษยธรรมด้วยข้อเรียกร้องให้รัฐบาลผบตร.
ผู้ว่าราชการจังหวัดหรือหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ช่วยพิจารณาเพื่อแก้ปัญหาและแนวทางการปฏิบัติกับเจ้าหน้าที่ในการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการต้องหยุดกิจการและการค้าขายทำมาหากินด้วยจึงวิงวอนให้เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายหรือใช้ดุลยพินิจในทางถ้อยทีถ้อยอาศัยและมีเมตตาธรรมต่อประชาชนนายชุมสายกล่าว นายชวลิต วิชยสุทธิ์ชี้เวลามีค่ากว่าเงินทองเรียกร้องสสทุกพรรคอย่าปล่อยให้ประชาชนฆ่าตัวตายรายวันซัดบิ๊กตู่วาระแห่งชาติจอมปลอม นายชวลิต วิชยสุทธิ์ สสนครพนมพรรคเพื่อไทยให้ความเห็นว่าจากข่าวที่ประชาชนคนไทยฆ่าตัวตายรายวันข่าวคนตกงานนับล้านล้านสภาพเหมือนตกนรกทั้งเป็นเพราะยากจนอย่างกระทันหันจากพิษไวรัสโควิด -19 แต่เมื่อดูกระบวนการช่วยเหลือเยียวยาของรัฐบาลที่มีต่อประชาชนแล้วเห็นได้ว่าทั้งช้าทั้งมีหลักเกณฑ์ที่หยุมหยิมยุ่งยากที่สำคัญการเยียวยาไม่ทั่วถึงทำให้เกิดความเดือดร้อนระส่ำระสายไปทั่วแผ่นดินผมขอตั้งข้อสังเกตว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาได้บริหารประเทศมา 6 ปีแล้วเห็นเห็นกันอยู่ว่าขนาดไม่มีวิกฤตไวรัสโควิด -19 รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องของประชาชนได้ทั้งนี้การสำรวจโพลทุกสำนักที่ผ่านมาทุกปีเป็นเครื่องพิสูจน์ณสถานการณ์ปัจจุบันเมื่อมาประสบกับวิกฤตไวรัสโควิด -19 ซึ่งมีฤทธานุภาพที่สลับซับซ้อนพ่นพิษถล่มเศรษฐกิจของประเทศไทยจนชาวบ้านร้องกันระงมผมมองไม่เห็นทางออกว่าพลเอกประยุทธ์จะแก้วิกฤตเศรษฐกิจได้อย่างไรเพราะเวลา 6 ปีที่ผ่านมาเป็นเวลาที่ยาวนานเป็นเครื่องพิสูจน์ได้อย่างชัดเจนว่ารัฐบาลไม่มีความสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องของประชาชนได้ซึ่งหมดข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นณขณะนี้มีเพียงองค์กรด้านสาธารณสุขคือแพทย์และพยาบาลที่มีประสิทธิภาพยิ่งสามารถแก้ไขปัญหาด้านการควบคุมโรคได้อย่างน่าชมเชยแต่ในประเด็นการบริหารจัดการด้านเศรษฐกิจของพลเอกประยุทธ์นั้นถ้าจะให้รอบคอบรัดกุมเป็นประโยชน์กับประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพควรส่งเสริมแนวทางให้ทุกภาคส่วนระดมความคิดแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบบรรณาการให้เป็นวาระแห่งชาติอย่างแท้จริงแต่ปัจจุบันเป็นวาระแห่งชาติจอมปลอมในทางคำพูดพลเอกประยุทธ์ได้ยกวิกฤตไวรัสโควิด -19 เป็นวาระแห่งชาติแต่ในทางปฏิบัติพลเอกประยุทธ์อาศัยอำนาจตามพรกฉุกเฉินรวบอำนาจไว้อยู่ในมือแต่เพียงผู้เดียวซึ่งเป็นที่น่ากังวลว่าในกระบวนการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจรัฐบาลจะนำพาประเทศจมลึกดิ่งเหวก่อหนี้มหาศาลมาสู่ลูกหลานให้ตามแก้กันไม่หวาดไม่ไหว ผมเห็นว่าสถานการณ์ของประเทศขณะนี้อยู่ในขั้นวิกฤตทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคมอย่างรุนแรงอย่างไม่เคยมีวิกฤตหนักหนาสาหัสเช่นนี้มาก่อนพรรคการเมืองฝ่ายค้านได้พยายามเสนอแนวทางเปิดสภาสมัยวิสามัญมาอย่างต่อเนื่องเป็นระยะระยะเพื่อหาทางออกจากวิกฤตร่วมกันแต่ไม่ได้รับความสนใจจากรัฐบาลทั้งที่ในอดีตแม้ไม่มีวิกฤตไวรัสโควิด -19 ยังแก้ไขปัญหาไม่ได้ดังกล่าวข้างต้นมาสัปดาห์นี้ได้เห็นสสพรรคร่วมรัฐบาล3พรรคคือพรรคภูมิใจไทยพรรคชาติพัฒนาและพรรคประชาธิปัตย์ได้ร่วมกันมีหนังสือเสนอปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนให้รัฐบาลได้ทราบเพื่อแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดนับเป็นความกล้าหาญของสสพรรคร่วมรัฐบาลดังกล่าวซึ่งก็คงทนเห็นความเดือดร้อนของประชาชนไม่ไหวจากเสียงสะท้อนของสสพรรคร่วมรัฐบาลดังกล่าวเห็นได้ชัดว่าเสียงเรียกร้องของสสฝ่ายค้านที่สะท้อนความเดือดร้อนของประชาชนไม่ใช่เรื่องเลื่อนลอยแต่ตั้งอยู่บนฐานความเป็นจริงจึงเรียกร้องมาอย่างเพื่อนสสทุกพรรคการเมืองโปรดนำความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่มาเสนอแนะต่อรัฐบาลผ่านช่องทางรัฐสภาเพื่อให้เม็ดเงินงบประมาณซึ่งมาจากภาษีของพี่น้องประชาชนมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นทั้งนี้ไม่ควรรอเปิดสภาสมัยสามัญซึ่งจะประชุมได้ตั้งแต่วันพุธที่ 27 พฤษภาคม 2563 นับว่าช้าเกินไปกว่าถั่วจะสุกงาก็ไม่เวลาจากนี้ไปอีก1เดือนเศษมีค่ายิ่งกว่าเงินทองใดๆหากรัฐบาลต้องการยกวิกฤตไวรัสโควิด -19 เป็นวาระแห่งชาติจริงๆผมได้แต่ภาวนาว่าให้บรรดาสสทุกพรรคการเมืองออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลเปิดสภาสมัยวิสามัญกันมากๆอย่าปล่อยให้ประชาชนฆ่าตัวตายกันมากกว่านี้เห็นแล้วสุดเศร้าน่าเสียใจจริงๆนายชวลิตกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ